สวัสดีครับ ผมหมออมรพลนะครับ ผมเป็นหมอหัวใจทำงานอยู่ที่ประเทศอเมริกานะครับผม วันนี้ขอพูดเรื่องว่าถ้าหากคุณมีอาการปวดท้องช่องบนแบบนี้นะครับผม คุณควรจะต้องปรึกษาคุณหมอหัวใจนะครับผม เพราะคุณอาจจะเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบตันหรืออุดตันนะครับผม จะมีทั้งหมดลักษณะสำคัญ 4 ประการนะครับผม ประการที่ 1 คือ คุณมีอาการปวดท้องด้านบนหลังจากที่คุณออกกำลังเกินตัวนะครับผม ประการที่ 2 คืออาการปวดท้องนั้นเกิดร่วมกับอาการเหนื่อยหอบอย่างมากนะครับผม ประการที่ 3 คืออาการปวดท้องนั้นไม่ใช่อาการปวดแสบปวดร้อนนะครับผม และก็ไม่ได้เกิดขึ้นหลังจากที่คุณรับประทานอาหารบางอย่างนะครับผม เพราะว่าถ้าเกิดมีอาการปวดท้องจากโรคกระเพาะเนี่ย โดยทั่วไปจะมีการปวดแสบปวดร้อน และเกิดขึ้นหลังจากการรับประทานอาหารบางประเภทนะครับ เช่นอาหารรสจัดนะครับผม ประการที่ 4 ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะครับผม เพราะว่าผู้หญิงที่มีเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบตันหรืออุดตันเนี่ย บางครั้งจะมาหาหมอด้วยอาการที่ไม่ใช่อาการคลาสสิกนะครับผม หมายถึงว่าไม่ใช่ จะเป็นอาการที่แบบไม่ใช่ตรงตามหนังสือนะครับผม ก็หวังว่าคุณจะได้เรียนรู้บางอย่างนะครับในวันนี้ กรุณา subscribe สมัครเป็นสมาชิกของช่อง YouTube นะครับ แล้วก็สามารถที่จะดูวิดีโอภาษาไทยที่ผมอัปโหลดไว้ใน YouTube ได้นะครับผม ขอบคุณครับ